สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ RueaJeelo ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม NiNoKuni Cross World กันอย่างเช่นเคยนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยเพจ Official นะครับเขาก็มีประกาศ patch ล่าสุดแล้วนะครับ ที่จะ update เข้ามาในวันพุธนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาเพื่อนๆไปดูประกาศนะครับ ว่ามันจะมีอะไร update มาบ้างนะครับ แล้วก็จะมีพูดถึง patch ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเข้ามาเปรียบเทียบนิดหน่อยเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปดูประกาศของวันนี้กันเลยครับ ก็นี่เลยครับ ประกาศแจ้งกำหนดการ update ในวันที่ 3 สิงหาคมนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เกม NiNoKuni Serve Global เนี่ยมันจะอัป patch ในวันพุธนะครับ ซึ่งรายละเอียดของการ update ในรอบนี้นะครับ จะมีการปิดปรับปรุงเซิร์ฟตั้งแต่เวลาเที่ยงตรง จนถึงบ่าย3โมงนะครับ แล้วเขาก็มีดอกจันสีเขียวนะครับ บอกมาด้วยว่ากำหนดการเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับสำหรับกำหนดการเนี่ยผมบอกเลยเพื่อนๆควรจะเผื่อเวลาไว้ 1-2 ชั่วโมงเสมอนะครับ เพราะจากที่ผ่านมานะครับทุก patch นะ ส่วนมากมันจะเปิด late อยู่แล้วนะครับ เกมนี้นะ ก็จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารอนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้าเกมทันทีหลังจากเกมเปิดเนี่ย ก็ให้ลองมาเช็คตอนเวลาบ่าย3บ้านเราอีกทีหนึ่งแล้วกันครับสำหรับรายละเอียด update ในรอบนี้นะครับ จะมีการเริ่ม Field Boss ซีซั่นที่ 2 นะครับ ก็ตรงนี้ผมย้ำเพื่อนๆอีกทีนึงแล้วกันสำหรับ Field Boss ซีซั่นที่ 1 เนี่ยมันก็กำลังจะหมดแล้วนะครับในวันพุธนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่อยากจะซื้อ part นะครับหรือว่าเก็บ part ยังไม่ครบเนี่ยก็อย่าลืมไปจัดการกันให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ใครที่ part ขาดแล้วก็อยากจะเร่ง EXP ให้ part มันตันเลเวล 50 นะครับ ตอนนี้นะครับในช็อปเนี่ยมันมีขายแพ็กเกจอยู่นะ 179 บาทนะครับ มันช่วยเพิ่ม EXP ได้ 2,850 หน่วยด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ซื้อ part พรีเมียมนะครับ จะได้รับฉายาเพิ่มเติมนะ อันนี้ผมก็มีอธิบายไปในคลิปก่อนหน้าแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมไม่พูดซ้ำเยอะแล้วกันนะ และสำหรับซีซั่นของ Field Boss เนี่ยหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าซีซั่นที่ 1 กับซีซั่นที่ 2 เนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็มีเขียนอธิบายไว้อยู่เพื่อนๆ เมื่อเปลี่ยนซีซั่น Field Boss นะครับ stat แล้วก็ของรางวัลของบอสเนี่ยจะได้มากกว่าเดิมด้วยนะครับ บอสแต่ละตัวนะครับที่เราตบแบบง่ายๆนะครับ อย่างเช่นตัวน้องไก่นะครับน้องเห็ดหรือว่าวูลแคนเนี่ยเราก็อาจจะใช้เวลาเคลียร์มากกว่าเดิม ก็ต้องมาดูกันว่าไอ้ stat ของบอสแต่ละตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหนนะแล้วก็รวมไปถึงของรางวัลด้วยนะครับ ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะได้รางวัลอะไรเพิ่มเติมนะ ก็ ถ้าเป็นไปได้นะผมอยากจะให้บอสเนี่ยมัน drop วัตถุดิบชำระล้างของแต่ละตัวเนี่ยให้มากขึ้นกว่าเดิม อันนี้จะขอบคุณมากนะ แล้วก็ต่อมาครับ สิ้นสุดคอนเทนต์ episode ปีศาจโบราณในตำนานนะครับ อันนี้ก็คือ event เจนี่นะเพื่อนๆ มันก็จะปิดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใครยังเคลียร์อะไรไม่เสร็จ อย่าลืมไปเคลียร์กันด้วย หรือว่าถ้าเกิดใครที่กลัวนะครับว่าพลาดคอนเทนต์ไหนไปเนี่ยลองไปดูคลิปของผมก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำสรุปไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็อย่างที่ 3 ครับ เพิ่มพาหนะใหม่แบตจี้นะครับสำหรับแบตจี้เนี่ยคือตัวไหนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึงก่อนแล้วกัน อันนี้ผมเตรียมไว้เดี๋ยวเอามาพูดในคลิปนะครับ <laughs> น้องแบตจี้นะครับจะเป็นตัวนี้เลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเด็ดมากเพื่อนๆ stat ที่เพิ่มนะครับจะเพิ่มพลังโจมตี HP แล้วก็ความแม่นยำนะ ก็เป็นไปตามที่ผมคาดไว้เลยนะว่า ไอของที่มันไม่ได้ update ก่อนหน้านะครับ ที่มันควรจะ update เนี่ยมันก็เอามาเป็น patch คั่นนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ episode season ที่ 2 นะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการเพิ่ม costume ใหม่ด้วยนะ ตรงนี้เนี่ยผมค่อนข้างตกใจนะ เพราะมันเขียนมา 2 แบบครับ อันแรกเนี่ยคือชุดชายหาดหน้าร้อนนะครับ แล้วก็อย่างที่2นะครับจะเป็นชุดพักร้อนนะ ซึ่งผมก็คิดครับ เฮ้ยทำไมมันถึงมี 2 หมวดด้วยกันนะครับ ผมก็ลองมาคิดดูนะว่าทีมงานเนี่ยเขาอาจจะอยากเคลียร์ชุด summer นะครับให้มันทันกับเซิร์ฟแม่ญี่ปุ่นกับเกาหลีนะ เพราะเวลาปีหน้ามาใหม่เนี่ยมันก็จะได้ update ของใหม่พร้อมกันเลยนะครับ เพราะไอการ update แบบนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นของถนัด Netmarble อยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดใครเคยเล่นเกมของค่าย Netmarble มานะ ก็ในส่วนของชุด costume นะครับ นี่ผมก็มีไปหามาให้เพื่อนๆแล้วนะไหนว่า ก็นี่เลยครับสำหรับชุดนี้เนี่ยผมก็มีเอาขึ้นหน้าปกไปสักพักนึงแล้วหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นชุดพักร้อนนะเพื่อนๆ เพราะถ้าเกิดดูจากน้องโลนะครับกับน้องเอนจิเนียร์เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำนะ มันดูแบบเหมาะกับการไปพักผ่อนวาเคชั่นอะไรแบบนี้มากกว่านะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดชายหาดหน้าร้อนนะครับ ผมว่านะ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์นะครับ ผมเดานะบอกเลย อันนี้เดารัวๆนะครับ น่าจะเป็นชุดนี้เพื่อนๆ ชายหาดหน้าร้อนนะครับ จะเป็นชุดที่เซิร์ฟเกาหลีกับญี่ปุ่นนะครับเพิ่ง update ไปสดๆร้อนๆเลยนะ ก็ถ้าเกิดแปลตรงนี้นะครับ แปลแบบตรงตัวศัพท์แบบทับศัพท์กันเลยเนี่ย ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย อันแรกเนี่ยคือนัตสึนะครับหน้าร้อน แล้วก็คำหลังนะครับ มันคือคำว่า beach ครับ ก็ถ้าแปลง่ายๆนะ ชายหาด ของหน้าร้อนนะครับ ตรงตัวเป๊ะๆกับภาษาไทยเลยนะ เพราะฉะนั้นผมว่าชุดนี้เนี่ยมาแน่นอนนะครับเซิร์ฟ global ของเราในวันพุธนี้นะ ก็นั่นหมายความว่าใครที่เป็นสายแฟชั่นนะครับ ผมบอกเลย หนักใจแน่นอนนะครับ เพราะว่าชุด costume update มาถึง 2 ชุดนะ แต่ในส่วนของวิธีได้เนี่ย ตรงนี้ก็ต้องรอดู update อีกทีนะครับ ว่ามันจะขายเลยเป็นแพ็กเกจเหมือนเดิมหรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องเข้าร่วมกิจกรรม หรือว่าเปิด Gacha หานะครับ แล้วก็หัวข้อต่อมานะครับ จะเป็นกิจกรรมใหม่นะครับ กิจกรรมท่องเที่ยวหน้าร้อนของปอนปอนนะครับ อันนี้เขาก็มีประกาศล่วงหน้าไปแล้วนะ อันนี้ผมก็ข้ามเลยแล้วกัน รวมไปถึงกิจกรรม Mission Surprise Field Boss season ที่ 2 ด้วยนะครับสำหรับที่เพิ่มมาใหม่เนี่ย ก็จะมีกิจกรรมสุ่ม pick up ยามิแล้วก็บันนี่บอทนะครับ ก็สำหรับใครที่รอน้องปลาหมึกอยู่เนี่ย ก็ต้องอดทนรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มานะ มันน่าจะเป็นตู้คั่นเหมือนตอนก่อนที่ kona จะมานะครับ ที่ตอนนั้นมันจะมี pick up ตัวเสือไฟตัวใหม่นะครับไฟเออร์ลิง มาพร้อมกับเมลเตลไลออนนะ แล้วก็อย่างที่ 4 ครับ กิจกรรม Hot Time เตรียมพร้อมสำหรับศึกชิงบัลลังก์ที่จะเริ่มในวันที่ 6 สิงหาคมนี้นะครับ ก็สำหรับศึกชิงบัลลังก์เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็นศึกระหว่าง 4 Kingdom นะครับมาสู้กันนะ ก็สำหรับรายละเอียดตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยมาทำทีหลังอีกทีนึงนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะมีการ update สินค้าใหม่ รวมไปถึงแก้ไขความผิดพลาดแล้วก็ปรับปรุงฟังก์ชันต่างๆด้วยนะครับ โอเค ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นข้อมูลที่จะ update มาในวันพุธนี้นะครับโหบอกเลย อันนี้ตื่นเต้นมากๆนะ เกม NiNoKuni เนี่ย update ทีไรนะครับเซิร์ฟ global เนี่ยจัดหนักจัดเต็มทุก patch เลยนะ แล้วก็ก่อนที่จะจากกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ อยากจะพูดเพิ่มเติมนะครับ เกี่ยวกับตู้ Gacha อิมาเจน Pick Up ยามิแล้วก็บันนี่บอทสักหน่อยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็มีไปหาข้อมูลมาฝากเพื่อนๆกันด้วยนะ ก็สำหรับเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ มันจะมีตู้ Pick Up พิเศษนะครับ ตู้ Pick Up ความมืดมาก่อนเลยนะ ก็อันนี้เนี่ยมาก่อนกิจกรรม event episode 1หรือว่า event จินนี่ด้วยนะครับ จะเป็น Pick Up น้องยามินะครับกับรีมูนะ จะเป็น Pick Up ตัวละครธาตุความมืดทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งตัวเด่นในตู้เนี่ยแน่นอนตัวละครพื้นหลังนะครับจะเป็นน้องยามิแล้วก็รีมูนะครับ แต่สำหรับรีมูนะครับเซิร์ฟเราเนี่ยมันไม่มีในตู้ Gacha ไงเพื่อนๆ มันไปอยู่ในตู้แอสเทอร์ไลท์แทนนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้รีมูตัวนี้เนี่ยเป็นตัว top tier PVP เลยนะครับของสายแทงนะ แล้วก็อีกตู้หนึ่งนะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆดูเนี่ยก็จะเป็นตู้นี้เพื่อนๆนี่ตู้ Pick Up ธาตุแสงนะครับจะมีเป็นบันนี่บอทนะครับแล้วก็น้องหอยกระดองฟักทองนะครับตัวนี้นะพูดง่ายๆมันเหมือนกับตู้ธาตุความมืดก่อนหน้าเลยนะครับแต่ว่าเปลี่ยนจากธาตุความมืดเป็นธาตุแสงนะแต่น้องปูฟักทองตัวนี้นะครับของเซิร์ฟเราเนี่ยก็จะเหมือนกับรีมูเลยนะคือมันไปอยู่ในตู้แอสเทอร์ไลนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมอยากจะเสริมนิดนึงนะจากที่ผมหาข้อมูลมานะครับถ้าเกิดผิดยังไงผมขออภัยล่วงหน้านะ รู้สึกว่าเซิร์ฟญี่ปุ่นกับเกาหลีนะครับน้องปูฟักทองกับรีมูเนี่ยมันจะไม่อยู่ในตู้ Gacha ทั่วไปนะครับจะสามารถ summon ได้เฉพาะตู้ Gacha พิเศษ แบบที่เขา pick up พิเศษพวกนี้นะเพราะว่าไอ้น้องปูกับน้องรีมูเนี่ยเซิร์ฟนูนะครับรู้สึกว่าวิธีการได้เนี่ยจะต้องฟักไข่เท่านั้นนะครับไอ้ฟักไข่เกลือๆที่เราฟักกันทุกวันนั่นแหละครับเพื่อนๆถึงจะมีโอกาสได้น้องปูแล้วก็น้องรีมูนะเพราะฉะนั้นเซิร์ฟแม่นะครับรีมูกับน้องปูเนี่ยถือว่าเป็น imagen ค่อนข้าง rare เลยนะครับแต่ถ้าเทียบกับเซิร์ฟเราแล้วเนี่ยผมว่าเซิร์ฟเรานี่ rare กว่านะ <laughs> แอสเทอร์ไลนี่อย่างแพงนะครับตัวละ 70,000 แอสเทอร์ไลนะก็สำหรับเซิร์ฟเรานะครับไอ้ตู้ขั้นที่เขาเอามาเนี่ยเขาก็เลยเอามาผสมนะครับจะเป็นน้องยามีนะครับเอามาคู่กับน้องบันนี่บอทนะโอเคครับก็สำหรับคลิป update ข่าวสารในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่อยากพลาดข่าวสารเกม NiNoKuni รวมไปถึงเทคนิคดีๆต่างๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่กดติดตามแล้วนะครับถ้าช่วยคอมเมนต์แล้วก็กด Like ให้ผมเนี่ยจะขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Shining star 綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。